มาแล้วมาแล้วตามสัญญาว่าจะไลฟ์เรื่อง Shopee
ขายของใน Shopee
ขายของยังไงให้ได้ 100 ออเดอร์ต่อวัน เวลาเราลงโพสต์เกี่ยวกับ Shopee อ่ะมันเขาจะมีแบบเพื่อนๆในเฟซถามตลอดว่าแบบเอ้ยทำยังไงทำยังไงแบบหลายคนเขาก็ไม่รู้เนาะ
อืม
คือวันนี้ต้อมตาลก็จะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวข้อมูลที่ไม่ได้ลงลึกมาก เพราะว่าเราก็แค่ผู้ขายคนหนึ่งนะคะอ่ะเริ่มเลยเนาะเพราะว่าแบ่งเป็นข้อๆใส่คอมไว้ให้ละขายออนไลน์เพราะอะไรแล้วก็ตั้งแต่เมื่อไหร่คือบอกก่อนว่าคือต้อมคนนี้นะมีหน้าร้านอยู่แล้วแล้วทีนี้เหมือนแบบพอช่วงโควิดปีที่แล้วปี63ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตอนนั้นมันก็เริ่มระบาดแล้วใช่ไหมคือลูกค้าหน้าร้านมันจะน้อยลงต้อมก่อนหน้านี้ต้อมปฏิเสธการค้าขายออนไลน์มาตลอดเพราะยุ่งยากไหนจะต้องมานั่งทวงเงินลูกค้า
อืม ลงของแพ็คของ
เวลาคุยกับลูกค้าแต่ละหนึ่งออเดอร์มันนานอ่ะไหนจะต้องรอเงินเขียนที่อยู่กว่าจะเสร็จขับรถออกไปส่งของอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปฏิเสธการทำออนไลน์มาตลอดแต่ว่าพอช่วงโควิดเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลองทำ Shopee ดูซิคือวันเนี้ยไม่ได้เชียร์ Shopee ใครจะไปใช้แพลตฟอร์มอื่นเช่น Lazada ซึ่งยากกว่า
Lazada
Shopee เยอะไอ้ตาลองละหรื
จำไม่ได้อะ
อว่า
กรอกอะไรก็ไม่รู้
คือตอนนี้วันนี้ต้องจะพูดแต่เรื่อง Shopee นะคะไม่ ได้ส่วนเสียอะไรนะช่วงโควิดใช่ไหมต้อมสมัคร ID คนแรกพอต้อมมีหน้าร้านต้อมก็เอาของในร้านต้อมเกี่ยวกับวัตถุดิบอุปกรณ์เบเกอรี่ไปขายอะค่ะใน Shopee เนาะลงช่วงกุมภาต้นกุมภา
กี่วันขายได้นะ
3 อาทิตย์อะถึงจะขายได้ออเดอร์แรกอะค่ะตอนแรกมันก็แบบเฮ้ยทำไมขายไม่ได้วะ <laughs> ทำไมขายไม่ได้วะ
โนเนม
no name no name มันก็เลยขายไม่ได้แล้วทีนี้คือพอเราขายได้ชิ้นแรกดีใจแทบตายอ่ะแบบมือสั่นอ่ะทำไงทำไงอะไรเงี้ยด้วยที่ว่าลองดูตอนแรกต้อมขายมารับที่บ้านมาวะจำไม่ได้อ่ะก็ขายไปเรื่อยๆจนเห็นสภาพน้องตัวเอง เป็น อีแม่ตกงานเลี้ยงลูกใช่ไหมก็เลยแบบชวนตาลมาเปิดร้านเอาของในร้านต้องไปขายตาลก็เลยเข้ามา
ตอนนั้นคลอดแล้วเหรอ จำได้ว่าขายเดือนเมษาอาทิตย์กว่าถึงจะมีออเดอร์แรก
วันนี้เร็วกว่าต้อมนะ
เออ
ต้อมประมาณ3 อาทิตย์กว่าจะมีออเดอร์แรกด้วยที่ว่าต้อมมีหน้าร้านแล้วคนที่ฟังอยู่เนี่ยเพื่อนๆในเฟซเนี่ยต้องมีของขายก่อนอะ
ต้องไปคิดมาก่อนว่าจะขายอะไร
มันต้องคิดอะมันไม่ได้แบบมโนอุ้ยฉันอยากขายอากาศหรือแบบฉันอยากขายขนแมวที่เขาทำกันใน Shopee แบบขายขนแมว5 เส้น50 บาทอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมัน
ก็มีคนซื้อนะ
ก็ไม่ใช่ป่าวะคือต้องรู้ไงว่าจะขายอะไรไปทำการบ้านมาคือถ้าไม่รู้ว่าจะขายอะไรก็ ลองดูอะไรมัน in trend น่ะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างอีกขันแล้วกันนักดนตรีช่วงโควิดตกงานใช่ไหมขวัญก็เอา
ตัวเอง
ลิปสติกตัวเองแต่อันนั้นอ่ะคือเขามีอยู่แล้วแต่ในกรณีที่ไม่ใช่ของที่ตัวเองมีอยู่แล้วอ่ะคือมันเดินไปหน้าปากซอยแล้วมันก็เดินเข้าไปในร้านสเก็ตบอร์ด
ซึ่งเขากำลังเห่อเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ก็เลยไปติดต่อร้านสเก็ตบอร์ดว่าขอรับมาขายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไปถ่ายรูปเอ๊ะหรือเอา
ไปถ่ายรูปที่ร้านขอเขาถ่ายรูปที่ร้าน
เออ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าขายออกก็จะมาซื้อสมมุติต้องไม่รู้ราคาหรอกนะสมมติว่าเขาอาจจะขายหน้าร้าน 1,100 เพื่อนต้อมมันก็เอาไปขายใน Shopee 1,200 เงี้ย ก็ได้ละ
ก็ขายได้นะ
ก็ขายได้ก็แบบ
ขายได้เรื่อยๆเลยแหละ
มันก็ขายได้เรื่อยๆอ่ะคนไม่มีผลิตภัณฑ์ก็ไปหามามันก็ต้องไปหามาก่อนอ่ะ
อืม
อ๋อแล้วก็มีนี่ตุ๊กตาแอเรียลที่มันไปเที่ยวญี่ปุ่น มันอยู่ในห้องอ่ะ
ทั้งมือหนึ่งมือสองนี่ขายได้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องแจกแจงใน Shopee ว่าเราขายของมือหนึ่งหรือมือสองแค่นั้นเองเมื่อรู้ว่าจะขายอะไรเราก็สมัคร
เป็นมือหนึ่งหรือมือสอง
ID Shopee
อืม
มันก็คือ ID ที่เราไปซื้อของอ่ะแค่ไปกดสร้างหน้าร้านอ่ะแต่ว่าถ้าจะทำการค้านะต้อมแนะนำว่าให้ตั้งชื่อให้มันดูการค้าเวลาต้อมซื้อของมาก่อนที่จะเปิดร้านต้อมอาจจะเป็นต้อมอีอีเงี้ยต้อมอีอีเข้าใจป่ะต้อมอีอีแล้วถ้าจะเปิดหน้าร้านชื่อร้านต้อมอีอีอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ใช่อ่ะคือแบบมันขาดความมัน
มึงด่ากูตรงๆเลยดีกว่านะกูตาลบิบิเนี่ยฮะร้านกูเนี่ยตาลบิบิเนี่ย
เราก็ตั้งชื่อไปเลยว่า M Shop นู่นนี่นั่นให้มันดูแบบเอ้ยการค้า เวลาแบบคนที่เข้ามาซื้อใน Shopee เขาจะดูเฮ้ยนี่มันร้านขายของแบบ ร้านอะไม่ใช่
เออร้านขายจริงๆ
มันไม่ใช่
ไม่ใช่มือสมัครเล่นหรือแบบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันมีความน่าเชื่อถือในเรื่องชื่อเราก็แค่เอา
เออ
ID Shopee อันเดิมลบทิ้งเพราะว่ามันต้องใช้เลขเบอร์โทรศัพท์อันเดิมต่อ1 ID แล้วก็แค่ลบทิ้งแล้วเราก็ตั้งชื่อร้านซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะช็อป Shopee ต่อเป็นสายช็อปอย่างเงี้ยเราก็เอาไอ ID ร้านเนี่ยไปช็อปได้อยู่แล้ว
ก็ซื้อของปกติได้
ใช่ก็ซื้อของปกติอะค่ะแต่ว่าเราแค่อยากเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อร้านแค่นั้นเองเนาะร้านที่ดีควรเป็นยังไง
ร้านคนขายของในแนวเดียวกันอย่างร้านต้อมกระตานอย่างเงี้ยก็จะเป็นร้านขายของอุปกรณ์เบเกอรี่ก็ในร้านก็ควรที่จะมีของเฉพาะของอุปกรณ์เบเกอรี่แต่ว่าถ้าใครยังมีของน้อยหรือแบบเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีสัก
ลง
สองประเภทก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบอ่ะสมมติร้านขายของเบเกอรี่แล้วก็ลงกล่องไปรษณีย์เพิ่มก็ได้ซึ่งแบบมันคนละแนวกันแต่แบบ
แต่เราถ้าเกิด
ช่วงเริ่มต้นนะเนาะ
เราเอามาลงเหมือนแบบถ้าจะลงทุนเอาของมาหมกไว้ที่ร้านอ่ะมันออกอ่ะมันออกด้วยกันได้แบบขายของเบเกอรี่ ขายกล่องไปรษณีย์ถ้าเราขายกล่องไปรษณีย์ไม่ออกเราก็แค่เอากล่องไปรษณีย์มาใส่ของเบเกอรี่ส่งขาย ร้านที่ดีควรเป็นยังไงก็คือ1นะคะมีของมากกว่าประมาณ50รายการขึ้นไปซึ่งเวลาต้อมช็อปอะเวลาไปแบบช็อปเสื้อในอะไรอย่างเงี้ยคือเลือกก่อนเลยเฮ้ยร้านนี้ของเยอะไหมอะถ้าร้านของมีแบบ10ชิ้นเลื่อน
อืม
feed ฟึบทีเดียวหมดเงี้ยเปลี่ยนร้านทันทีอุ้ย
มันไม่น่าซื้อ
มันดูไม่หลากหลายอะแบบก็ออกอะมันก็เลยต้องควรมีแบบเยอะๆแบบของเยอะๆเข้าไว้เงี้ย มันน่าจะเป็นร้านที่ดีมันจะมีร้านที่เน้นเป็น pre-order การเปิดร้าน Shopee ที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอะค่ะแต่ว่าอันนี้ต้อมตาลก็ไม่ได้เข้าไม่ถึงนะเพราะว่าเราไม่ได้มาสาย pre-order เนอะเรารับเงินลูกค้ามาก่อนเงี้ย
หาของ
ไปหาของมาแค่นั้นเองแต่ว่า
แต่ถ้ามีพร้อมส่งก็คือจะขายได้ดีกว่า
ทำยังไงถึงทำให้ร้านเติบโตเรื่องจัดส่งไวนี่
จะ ก็เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะเพราะอย่างตาลอย่างเงี้ยแบบคนที่เขาทำขนมอ่ะเขาก็จะมาซื้อใช่ไหมเขาก็อยากได้ของเร็วๆเพราะแบบเขามีหน้าร้านขายของหรือแบบอยากรีบใช้รีบทำบางทีไปใช้ทำกับลูกเขาก็อยากได้ของเร็วๆเขาก็จะมาดูพวกรีวิวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำรีวิวดีมีลูกค้า
ใช่
มาให้ feedback ว่าแบบเอ้ยแพ็คของดีส่งไวอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ขายของดีขึ้นนะ
ร้านเราส่งเร็วมากพูดเลยเร็วมากสั่งบ่ายสอง
พูดเลย ยังส่งให้เลย
ส่งวันนั้นอะ
ลุ่ งขึ้นถึงยังไม่24 ชั่วโมงก็ได้ของแล้วเออ
สั่งบ่ายสองส่งบ่าย 2:15ทำมาแล้วนะจ๊ะพูดเลยส่งไวมาก
เออ
แม่บ่นด้วยเวลาแพ็คก็สำคัญยังไงอะพอเวลาเราเปิดกล่องอะสมมติสั่งปากกาหนึ่งแท่งอะแล้วห่อหนังสือพิมพ์มาก็ไม่ชอบนะต้อง bubble อะต้องลงทุน bubble ด้วยอะถ้าจะห่อให้เวลาลูกค้าเปิดมาแล้วเฮ้ยมันเขาจัดเตรียมอะ
อืมอืม
เขา take time กับออเดอร์เราอะใส่ใจอะก็จะได้รีวิวดีก็ช่วยให้ร้านเติบโตเพราะว่าเราได้รีวิวดีตอบ inbox ไวถาม10โมงตอบ10โมง1นาทีอันนี้ก็ไม่ใช่สัก 2-3 ชั่วโมงมานั่งไถดูว่าเอ้ยมีใครถามอะไรไหมใครกดรดน้ำต้นไม้ <laughs> ส่วนใหญ่เจอแต่รดน้ำต้นไม้ค่ะก็ควรจะตอบลูกค้าไว
ใครขอ เพราะมันจะมีคะแนนแชทด้วย
ใช่ใช่ใช่
มี ผลต่อการเป็นร้านแนะนำด้วย
ต้อมจะมาเปรียบเทียบต้อมเขียนไว้ในคอมว่าออฟไลน์อ่ะแต่จะถามว่าออฟไลน์มัน
หน้าร้านเหรอ
ไม่ครอบคลุมเว้ยแบบเก่าแล้วกันแบบเก่าก็คือไม่มีแพลตฟอร์มหน้าร้านเพจ Facebook Instagram จะอยู่ในกลุ่มแบบเก่าการค้าขายแบบเก่านะเปรียบเทียบกับการค้าขายแบบมีแพลตฟอร์มต้อมจะพูดว่า Shopee แล้วกันการค้าขายแบบเก่า
ก็ถ้าเกิดแบบขายพวกหน้าร้านก็ขายได้แค่คนที่อยู่ในละแวกเนี้ยค่ะร้านอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยคนเชียงใหม่ก็มาซื้อไม่ได้มันก็ทำให้กลุ่มลูกค้าเราอะเล็กลงแต่ถ้าเกิดเป็น Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ย
Shopee ลูกค้าอยู่ อยู่ตรงไหนก็ซื้อได้อะ
แล้วก็อย่างออฟไลน์จะมีเวลาเปิดปิดร้านเนอะอย่างร้านต้องเปิด9โมงปิด6โมงเงี้ยช่วงค้าขายมันไม่24ชั่วโมงระบบมันไม่ run 24ชั่วโมงมันก็ทำให้เสีย
โอกาสนี่รวมถึงเพจแล้วก็
โอกาสที่จะขายของ
IG ด้วยนะคือพวกเนี้ยถ้าไม่มีแพลตฟอร์มอ่ะคือมันต้องมีคนตอบเว้ยอย่าง
อืม
ตาลจะซื้อต้อมในเพจ Facebook ร้านตัวเองเงี้ยร้านมินิมีถ้าเที่ยงคืนต้อมหลับไปแล้วอ่ะต้องก็ขายไม่ได้อยู่ดีมันต้องมีคน standby ตอบอ่ะถึงจะดิวออเดอร์กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นของ
อืม
Shopee 24 ชั่วโมงนอนนอนยังได้ตังค์อ่ะตอนนอนตี
ถูก
2ตี 3อ่ะเงินเข้าอ่ะ
ตื่นมาอุ๊ย30กว่าออเดอร์อะไรอย่างงี
คือโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลยคือลูกค้าจัดการตีกับระบบเองเราไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแพลตฟอร์มอะเนาะถ้าขายออฟไลน์จะเป็นยังไงนะตาล
้ ขายได้เฉพาะบางสินค้าตามกำลังซื้อ
ของคนโซนนั้นอย่างเช่นอ่ะร้านต้อมมันจะอยู่ออกแนวแบบ
ระดับกลาง
ชานเมืองไงคือลูกค้าก็จะเป็นระดับกลางแต่ก็มีสูงบ้างเพราะแถวนี้มีหมู่บ้านปัญญาของในร้านก็จะแบบ
ราคาอัพสูงมากไม่ได้
ไม่ได้แล้วก็ของแพงๆก็จะขายไม่ได้ถ้าเรายังขายแบบระบบเดิมอยู่แบบระบบแบบเก่ามีขายแค่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยคือเราลงของแพงๆกำไรดีๆไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะมันไม่มีคนซื้อแต่ถ้าเกิดเป็นของ Shopee จะลงอะไรก็ได้สมมติคนรวยอยู่ในเมืองเขาก็ซื้อเราอะเรามีหน้าร้านออนไลน์คือมัน worldwide อ่ะเขาก็ซื้อเราอ่ะร้านต้อมลงของได้หลากหลายมากโดยที่แบบคนแถวนี้ไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำอ่ะ
ถาดนี่ค่ะเขาสั่งมาผิดไซส์ค่ะแบบใหญ่ ใหญ่มากแล้วในร้านมันขายไม่ได้อยู่แล้วราคาก็แพงตอนนี้จะหมดแล้วจ้า Shopee ล้วนๆเล
<laughs> หน้าร้านขายไม่ได้
ย เออ
เลยเป็นข้อดีข้อหนึ่งที่ขาย Shopee แล้วมันโอเคนะคะถ้าเป็นออฟไลน์เนี่ยเรื่องขนส่งจะยุ่งมากแบบเดิมเราต้องคุยรายละเอียดสินค้าว่ามันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นไซส์เท่าไหร่ต้องวัดให้เขาแล้วก็มาคุยเรื่องราคาเรากับลูกค้าคุยกันอ่ะมันจะเกิดการต่อรองราคาเว้ยแต่ถ้าเกิดเป็น Shopee อ่ะลูกค้าจะไม่ค่อยต่อรองมันจะเสียเวลาตรงที่ว่าคือด้วยของเรามันมีหลายอย่างใช่ไหมถ้าลูกค้าซื้อของที่แบบไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กปนกันอ่ะเราต้องมานั่งเสียเวลาในการวัดกล่องไปรษณีย์ชั่งกล่องกว่าจะสรุปค่าใช้จ่ายค่าจัดส่งแพงอ่ะใช่ค่าใช่ใช่ใช่
ส่งของใน Shopee ถูกกว่าไปส่งถูกกว่าเยอะเลยอะ
เกลียดการค้าขายแบบเดิมตรงที่ว่าต้องมานั่งเขียนหน้ากล่องไปรษณีย์เองอ่ะคือลายมือเรามันไม่สวยเว้ยอาจารย์กว่าจะ
พิมพ์ก็เสียเวลาต้องมานั่งดูในระบบ
เปิดคอมเพื่อพิมพ์ออเดอร์1กล่องแล้วก็เปิดปรินเตอร์คือมันเสียเวลาแบบเก่าเวลาที่เราจะส่งของเช่นไปรษณีย์ไทยเคอรี่ J&T เมื่อก่อนอะเวลาจะส่งอะเราต้องไปส่งเอง ถ้าจะให้มารับที่บ้านอะมันเสียค่าเรียกจำได้แต่ของเคอรี่ขั้นต่ำ15 หรือ 20 บาทอะมันเป็นกล่องได้แค่ไซส์เล็กๆ เท่านั้นเองอะเขาถึงจะมารับให้อะไรเงี้ยค่ะ เสียเวลาแจ้งเลข tracking number ลูกค้า เพราะเหมือนแบบก็ต้องส่งเลขส่งไปให้ลูกค้าเขาไปติดตามสินค้าเองเนี่ยมันทุกอย่างมันเสียเวลาหมดเลย แต่ข้อได้เปรียบของการทำ Shopee รายละเอียดสินค้าเรามีเขียนไว้อยู่แล้วในระบบ
อืม
ลูกค้าอ่านเอง ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยอ่านเนาะชอบมาถามหลังไมค์ไม่รู้ทำไม
ด่าหลัง
เออ มาด่าหลังไมค์ สองราคาชัดเจนลูกค้าจะไม่ค่อยต่อ แต่มันใน Shopee มันจะมีระบบให้แบบลูกค้าต่อราคาได้ ซึ่งส่วนใหญ่ต้องจะกดปฏิเสธอะไม่ค่อยลดหรอก
เพราะมันก็ถูกอยู่แล้วอ่ะ
เออมันลดไม่ได้อะแต่ถ้าเกิดแบบใครซื้อยกลังเงี้ยก็อาจจะใจดีบ้าง แต่ถ้าซื้อชิ้นเดียวมันไม่ต้องมาต่อนะไม่ให้อยู่แล้วอะไรเงี้ย เรื่องค่าส่งอันนี้ Amazing สุดเนาะเราไม่ต้องมานั่งคิดค่าส่งเองอะเสียเวลานั่นคือเสียเวลามากคือ Shopee มันคำนวณให้เลย แล้วก็ค่าส่งจะถูกกว่าส่งเองข้างนอก เขาคิดค่าส่งตามน้ำหนักไซส์กล่องไม่ได้เอามาคิดมาก ถ้ามันไม่ได้ใหญ่เกิน100คูณ100เซนอะเขาคิดตามน้ำหนัก ซึ่งค่าส่งจะถูกมาก
ถ้าเป็นร้านในกรุงเทพก็เริ่มต้นแค่22 บาทเองแต่ถ้าเกิดต่างจังหวัดมันก็26มั้ง
แล้วเวลาที่ลูกค้าโอนเงินอ่ะ เราไม่ต้องมานั่งรอ โอนยังโอนยังจะส่งนะ โอนยังคือเสียเวลาแบบเดี๋ยวพี่โอนนะเดี๋ยวพี่โอนนะ ผ่านไป3วันยังไม่โอนแบบแพ็คของเสร็จแล้วอ่ะ เกะกะอยู่ตามพื้นร้านอ่ะเดี๋ยวพี่โอนนะ
อัดอั้นค่ะ
มันเยอะไงเมื่อก่อนอ่ะ มันอยู่ที่พื้นอ่ะรำคาญแบบเดินเตะไปเตะมาเดี๋ยวพี่โอนนะแต่สุดท้ายแบบพี่ไม่โอนอ่ะ เราก็หน้าบางเนาะอยู่ดีจะพิมพ์ไปพี่โอนยังคะหนูอยากส่งแล้วค่ะ คือลูกค้ามันต้องโอนก่อน แล้วเราถึงจะคิดว่าเออมันคือการค้าขายที่ต้องส่งอะนะ เราไม่ต้องทวงเอง แล้วก็ที่อยู่มันไม่ต้องเขียนเอง เราจะต้องปริ้นเท่านั้น เพราะเรามีใบแปะหน้าเรียบร้อย เลข tracking number ให้ลูกค้าตามเองได้เลยในระบบ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปบอกลูกค้าอีก อันนี้คือข้อดีนะคะ ข้อดีมากๆเลยคือขนส่งมารับที่บ้านฟรี
ฟรี
ยกเว้นไปรษณีย์ไทยปะถ้าต้อมจำไม่ผิดคือไปรษณีย์ไทยก็จะไม่มารับที่บ้านฟรีนะ
ไม่รู้
แต่ถ้าเกิดเป็นเอกชนอื่นๆ เช่น Shopee Flash Kerry Best Express
นินจา
DHL เขามารับที่บ้านคือหลังบ้านเอง เราจะเลือกในระบบว่าเออเรามารับที่บ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะมาเวลาเดิมอะค่ะ อย่างของที่บ้านต้อมจะโดน J&T กับ Shopee Express แต่ส่วนร้านของตาล
เคอรี่อย่างเดียว
โดนเคอรี่อย่างเดียว ซึ่งค่าส่งปกติถ้าส่งเองเคอรี่มันแพงใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยเท่ากันหมด
22 บาทเริ่มต้นคนที่เพิ่งเริ่มขายมีออเดอร์เดียวก็มารับที่บ้านนะ
ใช่ออเดอร์เดียวเขามารับที่บ้านด้วยนะคะ
ขายกล่องเดียวไม่ต้องออกจากบ้านอ่ะ
แต่ถ้าเกิดใครฉันไม่อยู่บ้านประจำอยากจะไปส่งเองที่สาขาก็ได้ ก็ปริ้นใบแปะหน้าเหมือนเดิม แล้วก็ไปส่งที่สาขาแค่นั้นเองรถมารับแล้วแล้วเราแพ็คไม่ทัน เราก็ตามไปส่งที่สาขาได้เหมือนกันนะคะ ข้อเสียเปรียบมันก็มีนะ ค่าธรรมเนียมขั้นต่ำเลย 2% จากยอดขาย
อ่ะสมมุติเราขายของ10 บาทอย่างเงี้ย Shopee จะเอาจากเราไป
2 บาท
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ <laughs> แล้วมัน 20% นี่หว่า 0.2 บาท
ค่าหน้าร้านอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดแบบ คือมันก็แฟร์ตรงที่ว่าโอเค ถ้าคุณเปิด ID ขึ้นมาแล้วลงสินค้าขายขายไม่ได้ทั้งเดือนเนี่ยคุณก็ไม่เสียค่าหน้าร้าน แต่ถ้าเกิดคุณไปขายข้างนอก ก็ต้องมีค่าหน้าร้านอยู่ดี ขายใน Shopee มันก็แฟร์อะ
แค่ตั้งราคาให้มันไม่เข้าเนื้อ
ให้มัน โอเค
ข้อ 2 ข้อเสียเปรียบก็คือเราต้องคิดราคาให้รอบคอบนะคะ โดยที่ราคาก็ต้องนึกถึงค่าธรรมเนียมแล้วใช่ไหม แล้วราคาต้องนึกถึง
ค่ากล่องไปรษณีย์ต้องบวกไปด้วยค่า bubble print ไอ้พวกใบแปะหน้าค่าสกอตเทป
ค่ะ เบิ้ล ค่า ต้องไปอยู่ในราคาสินค้าหมด เพราะว่าการค้าแบบเก่าอ่ะคือเราจะคิดแยกต่างหากในตอนที่เรารวมค่าส่งใช่ไหม แต่ว่า Shopee ไม่ได้ ค่าส่งมันก็คือค่าส่งเท่านั้น ในระบบก็คิดแค่นั้น ส่วนค่ากล่องไปรษณีย์อ่ะมันต้องมา add on ในค่าสินค้า อ่ะ อันนี้ 10 บาท กล่องนี้บาท 50 คิดค่า bubble ไปอีก 50 ตังค์เท่า
เป็น 12 บาทละ
12 บาทแล้ว
ค่าปรินเตอร์ค่าอะไรอย่างงี้อ่ะตีไปสัก
บวกไปขั้นต่ำ15 บาทอ่ะ อีก 5 บาท add on เข้าไปจากราคาหน้าร้านอ่ะ
จากราคา หน้าร้าน
แต่ถ้าเกิดสินค้าใหญ่กล่องแพงต้องคิดแพงอ่ะ บางสินค้าชิ้นใหญ่กล่องไปรษณีย์ก็10 บาทแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้อมโชคดีหน่อยไง มันจะมีลังแป้งลังของก็เอามา
แม่ชอบไปสอยลังแมคโคร มาส่งให้ลูกค้าฟรี
<laughs>
ไม่ต้องเสียค่ากล่อง
แม่เก่งแม่เก่ง ข้อเสียเปรียบอีกอันข้อที่ 3 คือจะต้องมีเครื่องปริ้น
เท่านั้น
ไอ้ขวัญไอ้ขวัญมึงขายได้แล้วทำไงอ่ะ เขียนยังไงเขียนหน้ากล่องยังไงมันเขียนไม่ได้ มันต้องมีเครื่องปริ้นลืมบอกเพื่อน คือมันต้องมีเครื่องปริ้นนะคะ ก็คือปรินเตอร์ธรรมดาปกติ หรือไอ้ที่มันเป็นอันแค่เนี้ย
ที่แม่ค้าออนไลน์ก็ชอบใช้กันอ่ะ แล้วมันก็ปริ้นกระดาษเล็ก
ใช่ คือต้องมีบาร์โค้ดต้องมี QR code เพราะว่าเวลาที่ขนส่งเขามารับอ่ะ
ๆเขาสแกน
เขาสแกนเขา
เขาไม่สนมันข้างหน้าชื่ออะไรอะไรยังไง เขาสน
สแกนอย่างเดียว ข้อเสียเปรียบข้อ 4 คือเรื่องธุรกิจเนาะเขาก็ให้ลูกค้าได้ประโยชน์มากกว่าแม่ค้า เช่น
โปรแกรมส่งฟรีคอย cashback
เก็บเงินปลายทางด้วยป่ะ
ถ้าร้านไหนร่วมโครงการเนี้ย เราก็จะเสียค่าธรรมเนียมมากขึ้น
จากปกติ 2% ก็อาจจะโดนถึงเปอร์เซ็นต์หรือบางทีโทรมาทุกเดือนอ่ะแบบพี่ร่วมโครงการอันนี้หน่อย
7%
อันนี้พี่ขายดีใช่ไหมช่วยลด item นี้อีก 5% ได้ไหมเพื่อจะได้แบบเพิ่มยอดขายซึ่งแบบบางอันมันทำไม่ได้อ่ะ
อืม
แล้วก็ไอ้พวกร้านค้าแนะนำอย่างร้านต้อมตาลเนี่ยค่ะชอบโดนหักคออัตโนมัติเลยทุกเดือนว่าคุณเข้าร่วมส่งฟรี คอย cashback โดยที่ถ้าเกิดเราไม่ไปยื่นยกเลิกอะค่าธรรมเนียมแบบเยอะมาก
คอย cashback อะไร ยกเลิก แต่ถามว่าเอ้ยมันทำให้ออเดอร์เยอะขึ้นไหมก็ออเดอร์เยอะขึ้นนะส่วนตัวนะคิดว่าถ้าร่วมโครงการส่งฟรีอ่ะแค่นี้ก็พออย่างเราเงี้ยเราซื้อเราก็จะแบบเอ้ยร้านไหนส่งฟรี 0 บาทส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยหรือ99
เออ
บาทส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกร้านนั้นมากกว่าร้านที่ไม่ร่วมโครงการอะไรเลย
ข้อเสียเปรียบข้อที่5คือมันไม่มีวันหยุดอะปกติต้อมหน้าร้านจะเปิดจันทร์ถึงเสาร์ใช่ไหมวันอาทิตย์ควรเป็นวันที่ให้ลูกอะมานั่งแพ็คอะไม่แพ็คได้ไหม
ก็ต้องมานั่ง แต่ว่าบางร้านก็
ก็ไม่ส่ง
ไม่เขาจะเขียนใน condition ร้านเลยว่าเฮ้ยหยุดส่งเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์ไม่ส่ง
มันก็ต้องนั่งแพ็คเพราะถ้าเกิดไม่แพ็ควันอาทิตย์แล้ววันจันทร์อะวันจันทร์ทำยังไงอะมันก็เลี่ยงไม่ได้อยู่ดีอะมันก็ต้องแพ็คอะมันก็เหนื่อยอะมันไม่มีวันหยุด
โอ้โห แต่ก็ได้ตังค์
มันก็ได้ตังค์อะ
ก็โอเคถัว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 ถ้าขายใน Shopee อย่างเงี้ยเลี่ยงภาษีไม่ได้นะจ๊ะอย่างเนี้ยก็คืออยู่ในสถานะตกงานเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่ใช่ไหมตอนแรกก็แบบต้องแบบไม่ต้องแบบสนใจเรื่องภาษีแต่พอมีรายได้ Shopee ขึ้นมาเราต้องยื่นภาษีแหละซึ่งเลี่ยงไม่ได้เลี่ยงตัวเลขหนีตัวเลขอะไรไม่ได้เลย
ตอนอันนั้นกูจะไปพูดตอนท้ายเว้ย
อัดอั้นใจเหรอ
มึงพูดก่อนทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเยียวยาเอง
อันนี้น่าจะเป็นแบบแก่นเรื่องแล้วว่าทำยังไงถึงจะมีออเดอร์100ออเดอร์ต่อวันโดยที่ไม่เสียค่าโฆษณาใดๆเลยอันดับแรกก็คือที่ต้องบอกว่าควรจะมีจำนวนสินค้าเยอะคือมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าของเยอะออเดอร์มันก็ต้องเยอะถูกไหมอันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ข้อที่2เนี่ยตอนแรกต้องเปิดร้านเดียวใช่ไหมคะต้อมก็เห็นตาลมันไม่มีรายได้ต้อมก็เลยให้ตาลเปิดร้านที่2มี2ร้านใช่ไหมต้อมตาลมี2ร้านแล้วใช่ไหมโดยที่ว่าตึกเนี้ยพี่ทศซื้อตึกให้เอาเงินส่วนตัวมาลงที่ร้านให้ต้องก็เลยอยากจะช่วยเขาก็เลยเปิดร้านที่3ให้พี่ทศตอนนี้มี3ร้านแล้วนะ
โปรโมท ขายของแบบเดียวกันหมดเลย
ขายทุกอย่างเหมือนกันหมด3ล้านต้อมก็มีเงินรายได้ให้ป้ากับแม่อยู่แล้วเห็นป้าเขาว่างๆเนาะก็เลยป้ามาเปิด Shopee ไหมคงออเดอร์ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกหนูแพ็คทานป้าอาจจะมีแบบค่าไปหาหมอขำๆกลายเป็น4ล้านอันเนี้ยคือเหตุผลทำให้เรามีออเดอร์100ออเดอร์ต่อวันในทุกๆวันเพราะว่ามันเพิ่มการมองเห็นรายได้เราอะมันมีรายได้หน้าร้านอยู่แล้วเว้ยแล้วมันมี Shopee อะแล้วเงินที่เราต้องให้พ่อแม่มันควรจะตรงมาอยู่พ่อแม่เว้ย
อืม
ไม่ควรมา drop ที่เราเพื่อเพิ่มฐานภาษีรายได้ของเราอ่ะก็ให้เขาไปแต่ว่าปัจจุบันน้องก็ยังให้พ่อแม่ก้อนหนึ่งแล้วก็ให้ป้าลุ้นรายเดือน
ภาษี
Shopee อีกก้อนหนึ่งก็เยอะอยู่เป็นเด็กกตัญญูทำให้เราเจริญ เราทำด้วยเจตนาดีเนาะก็คือเรากระจายรายได้ไปคนที่ต้องใช้เงินน่ะมันก็เลยเกิดมา4ร้านทำให้ลูกค้ามองเห็นของในร้านร้านนึงเหมือนแบบเหมือนอ่ะสมมติเรามีโกดังอันนึงอ่ะแต่เรากระจายของในโกดังอ่ะไป4ที่ทำให้เราขายของได้เยอะมากข้อดีของการมีหลายร้านนะคะ4ร้านใช่ไหมแต่ละร้านพูดเลยว่าจะขายของได้ไม่เหมือนกัน
ใช่
ต่อให้ลงของ100อย่างเหมือนกันจะขายของได้ไม่เหมือนกันไม่รู้ทำไมวะ
ไม่รู้ไม่ใช่ Shopee
ของต้อมจะเน้นวัตถุดิบอุปกรณ์ของตาลก็จะเป็นคล้ายๆของต้อมแต่ก็เพิ่ม
แต่ก็จะเป็นสินค้าตัวอื่น
ที่ขายได้ส่วนของร้านพี่ทศก็จะเป็นพวกกล่องแล้วก็ถาดโชว์เค้กแล้วมีวัตถุดิบด้วยแต่ของป้าจะเป็นวัตถุดิบเป็นบรรจุภัณฑ์แล้วก็พวกกันชื้นไปเลยมันจะช่วยให้โกดังหลักของเราอ่ะไอโกดังเขาเรียกโกดังรวมเหรอลงสินค้าได้เยอะมากหลากหลายมากแล้วก็ข้อดีคือมันทำให้ volume ที่ต้อมจะไปต่อรองอย่างเช่นช็อกโกแลตถ้าขายแค่หน้าร้านเราจะซื้อแค่1ลังต้นทุนมันก็จะเป็นทั่วไปแต่พอมี Shopee ปุ๊บต้อมซื้อได้19ลังนะจ๊ะคิดดูต้น
จากหนึ่งลัง
เพิ่มเป็น 19ลังแล้วขายหมดไม่เกิน3เดือนต้นทุนของที่ถูกลงเพราะว่าต้อมซื้อ
ต้อง
volume เยอะขึ้นยังไงมันก็ขายหมดก่อนที่มันจะหมดอายุอ่ะข้อคำนึงของการมีหลายร้านคือภาษีค่ะอันนี้พูดเลยเหมือนเมื่อกี้ที่ตาลพูดคือพอพูดเรื่องภาษีแล้วมันแบบโมโหอ่ะมันโมโหอ่ะมันจี๊ดอ่ะคือแบบไม่อยากจะขึ้นว่ะมันต้องขึ้นอ่ะแต่แบบพยายามไม่ขึ้นแล้วกันคือด้วยที่ว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่มันมีระบบแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นออนไลน์ใช่ไหมสรรพากรอ่ะเขาเล่นอยู่แล้วตาลเมื่อก่อนไม่ต้องยื่นภาษีเพราะเป็นคนไม่มีรายได้
มันจี๊ดมันจี๊ด ตกงานค่ะ
ตกงานส่วนพี่ทศเขาก็จะมีรายได้จากเงินเดือนแค่ทางเดียวส่วนป้าอายุ9ป่ะ ก็คือเกษียณมานานแล้วก็เป็นบุคคลไม่มีรายได้มานานไม่ได้ยื่นภาษีมานานแล้วแล้วเราก็ใช้ป้าในการลดหย่อนภาษีพอเรา split ออกมาอย่างเงี้ยตาลก็ต้องไปยื่นภาษีพี่ทศมีฐานเงินเดือนอยู่แล้วแล้วบวกอีเงิน
ยื่นภาษี
Shopee เข้าไปเนี่ยกลายเป็นแบบเสียภาษีเยอะมากส่วนของป้าจากที่ตอนแรกเป็นอายุ70มันไม่ต้องยื่นภาษีมานานเพราะว่าเหมือนเกษียณมานานแล้วไหมคะสุดท้ายป้าก็ต้องไปยื่นภาษีใหม่กลายเป็นว่าป้าก็เป็นบุคคลมีรายได้ต้อมกับตาลไม่สามารถที่จะเอาป้ามาลดหย่อนภาษีได้นั่นแหละคือ
ฉะนั้นเวลาคิดราคาสินค้าค่ะ
คิดเผื่อภาษีไปด้วยต้องจ่ายอะเลี่ยงไม่ได้อะเพราะว่าเวลาที่เราไปยื่นภาษีอะคือต้องปริ้นไปเลยนะเดือนตั้งแต่มกราจนถึงธันวาขายได้เดือนเท่าไหร่คือปริ้นจากในระบบไปเลยอะโดนย้อนหลังมันไม่คุ้มอะ
สอนลงน้ำหนักดีกว่า ส่วนใหญ่เขาจะคิดแค่เอาชุดขายยีสต์อย่างเงี้ยเขาก็ชั่งน้ำหนักแค่ยีสต์ส่งจริงๆ ค่าส่งมันทางร้านน่ะโดนชาร์จเพิ่มเอง เพราะว่า
ทางร้านเข้าเนื้อ คิด
ใส่น้ำหนักผิด
ใส่น้ำหนักผิด
แล้วเวลาขนส่งเขาไปส่งอ่ะเขาชั่งน้ำหนักด้วยนะไม่ใช่แบบว่าเขาแค่รับของเราแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าเลยไม่ใช่นะเขาชั่งน้ำหนักด้วยถ้าน้ำหนักมันไม่ตรงในระบบอย่างเงี้ยแล้วมันมากกว่าร้านอ่ะก็จะโดนชาร์จโดยใช่เหตุฉะนั้นเวลาจะขายของใน Shopee อะค่ะ นี่ ดูด้วยว่าใส่กล่องอะไรเอากล่องบนตั้งบนตาชั่งด้วยแล้วก็ ชั่งพร้อมสินค้าแล้วก็บวกน้ำหนัก bubble ไปหน่อยหรือถ้าจะยัดกระดาษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดค่าน้ำหนักกระดาษไปด้วยลองชั่งดูอย่าชั่งแค่ตัวสินค้านะต้องชั่งนี่ทั้ง packaging <laughs> ทั้งแพ็กเกจว่าเฮ้ยเนี่ยทั้งกล่องเนี่ยเราจะใส่ไปทั้งหมดเนี่ยชั่งไปเลยแล้วค่อยใส่น้ำหนักที่เราวัดได้ใส่ไปในระบบใน Shopee นะ
คือถ้าของมันเล็กไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ยตาล
ใช่แต่
ถ้าของไม่เกิน1กิโลอ่ะไม่เท่าไหร่ถ้าของมันอยู่ระหว่าง
800 กรัม900 กรัม
800กรัม 900กรัมเงี้ยแล้วมันดิฟสุดท้ายแล้วพอขนส่งไปคิดค่าส่งมันเกิน1กิโลอ่ะไอเนี้ยโดนเข้าเนื้อแม่ค้าแต่ถ้าเกิดเฮ้ยงั้นอย่างนี้เราก็คิดเกิน1กิโลไปที่ของมันค่าส่งแค่น้ำหนักแค่800เองแล้วเราใส่ไปเลย1กิโลเพื่อที่จะได้เอาเงินค่าส่งลูกค้ามาเยอะเข้าร้านเพราะว่าถ้าเกิดค่าส่งเราคิดเกินอ่ะไม่คืนลูกค้านะร้านอ่ะได้ร้านค้าได้
ร้านค้าได้ ฉะนั้นเวลาซื้อของใน Shopee อ่ะดูค่าส่งด้วยนะ อย่างตันเคยเจออ่ะสั่งแค่ชิ้นเล็กๆอ่ะแต่ค่าส่งนี่แบบ40 กว่าบาทอย่างเงี้ยเขาใส่น้ำหนักเกิน เพื่อเขาที่จะได้กำไรจากค่าส่งอ่ะเข้าตัวเอง ฉะนั้นเวลาซื้อของใน Shopee ดูเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ใครคิดจะหารายได้อ่ะแนะนำเลยพูดเลยแนะนำขายออนไลน์อ๋อ
ที่มีแพลตฟอร์ม
ใช่ที่มีแพลตฟอร์ม เพราะว่าเคยแนะนำเพื่อนอยู่เพื่อนขายของใน Facebook live ใน Facebook แล้วเราดูแล้วยอดไลฟ์เขาอ่ะมันน้อยยอดขายในที่เขาโพสต์ใน Facebook อ่ะมันไม่ค่อยมีคนซื้อสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเฮ้ยลองไป เปิด Shopee ดูเพราะว่าอย่าง Shopee อย่างเงี้ยมันมีลูกค้าขาจรที่เขามาอยู่แล้วมันไม่ใช่แค่เพื่อนใน Facebook อ่ะเพื่อนใน Facebook มีพันคนอย่างเงี้ยเห็นเราแค่ไม่กี่คนเองแล้วเขาก็ไม่ได้อยากได้ของเราก็ขาดโอกาสที่จะแบบขายของแต่ถ้าเกิดขายใน Shopee คือคนที่เขาอยากจะมาซื้ออยู่แล้วอยากจะซื้อ item นี้อยู่แล้วเขาก็ search อันเนี้ยมันก็ทำให้ขายของได้ดีขึ้นแล้วก็ถ้าขายไม่ออกก็ไม่เสียตังค์สักบาทก็เลยอยากแนะนำว่าเฮ้ยลองไปเปิด ID ดูแล้วลองลงขายดูเฮ้ยมันสนุกนะนี่ถ้าเกิดแบบขายชิ้นแรกได้นี่แบบว้าวแบบกรี๊ดกราดเลยเนาะอ๋อทำไมต้องติดหนวดก็
หน้าล้นๆมันไม่สวยอะ
ให้ดูแมนๆหน่อยจะได้ไม่ต้องคิดว่ามันต้องสวย
อะไรเบี่ยงเบนพูดเลยตอนเนี้ยถ้าใครไม่เข้าออนไลน์อ่ะตายตายลูกเดียวต่อให้หมดโควิดอ่ะคือผู้บริโภคมันเปลี่ยนนิสัยกันหมดแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ถึงแม้แบบว่าเอ้ยตกงานอยู่แล้วจะต้องกลับไปทำงานประจำยังไง Shopee มันก็ขายได้ตลอดกลับไปทำงานประจำก็ขายได้อยู่แล้ว
อ๋อแล้วนี่มี item บางอย่างไปแมคโครขาย 40ต้องมาขาย65นะจ๊ะขายออกเรื่อยๆนะจ๊ะไม่เห็นต้องตุนเลยนี่คือเป็นแค่1
อ๋อ
item
แล้วอย่างบางร้านอย่างเงี้ยบ้านอยู่ใกล้เกียร์ก็ลงของอีเกียเยอะแยะเลยแล้วก็เราพอมีออเดอร์เขาก็แค่เดินเข้าอีเกียไปซื้อแล้วก็ส่งแล้วเขาก็เอากำไรค่าส่วนต่างแค่นั้นอ่ะโอ้ยร้านนั้นขายแบบ
จริงเหรอ
จริงๆเขาไปดูมาเนี่ยจะซื้อโต๊ะให้อึ่งไงใครยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะคือไปดูห้างใกล้บ้านหรือร้านค้าใกล้บ้านหรือของโอท็อปแถวบ้านอะไรก็ได้แล้วแบบไปขอก็ถ่ายรูปลงคำอธิบายถ้าไม่รู้จะลงว่าอะไรก็ลองไป search ดูว่าใน Shopee อ่ะเขียนอะไรบ้างตามๆเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่คิดว่าขายไม่ได้อ่ะเฮ้ย
มันขายได
มันข้ายได้นะจริงๆแล้วอ่ะใน Shopee อ่ะมันขายได้ทุกอย่างจริงนะ
อย่างเช่น สมมติบ้านอยู่นี่ข้างบ้านขายหมวกสานเงี้ยก็ไปขอถ่ายรูปเข้ามาสิก็ไม่เห็นจะต้องไปลงทุนเลยพี่ก็แบบพี่หนูถ่ายรูปไปลง Shopee หน่อยถ้าขายได้หนูมาเอาก็แค่นั้นอะไปหามาว่าจะขายอะไรอันเนี้ยเริ่มต้นก่อนรู้ว่าจะขายอะไรเนี่ยเดินไปหน้าบ้านเนี่ยมองเลยเนี่ยข้างบ้านมีอะไร
แค่นั้นเอง เฮ้ยอันนี้สารภาพตอนนั้นอยากได้ต้นใบชะพูเอาไว้กินกับเมี่ยงไงเราก็ไม่รู้นะว่าร้านต้นไม้มันมีขายเนาะนี่ค่ะไปซื้อต้นไม้ใบชะพูมาต้นละ20 บาทพูดเลยต้นละ20 ได้แพงสิเด็ดข้างถนนมันก็ได้แล้วบ้านอีบัวก็มี
ถูกหรือแพง จริงปะ
จริงแล้วเขาแพ็คมาไงรู้ไหมเขาก็แบบเหมือนไปเด็ดส่วนที่แบบมันมีรากออกมาหน่อยเลยอย่างเงี้ยให้มันไม่ตายพอเราปักไว้ในดินมันก็งอกอะไรอย่างเงี้ยขนาดต้นใบชะพูต้นละ20 ตาลยังซื้ออ่ะมีอะไรก็เม้นใต้คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะตามตอบหลังไลฟ์เนาะถ้าตอบได้เนาะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวกดปิดยังไงวะอ้วน ปิดแล้ว
เดี๋ยวก่อนมันปิดยังไงอ๋อนี่
ปิดแล้ว